สวัสดีค่ะ พบกับช่องข่าวงานทั่วไทย ในคลิปนี้งานที่จะนำมาอัปเดต ก็คืองานที่นิคม Eastern Seaboard นะคะ รับเจ้าหน้าที่ประสานงาน รายได้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน โดยบริษัท Job Passport Asia จำกัด ดำเนินธุรกิจด้านการสรรหาแรงงานโรงงาน มาตรฐาน ไอ เอส โอ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสอง หมู่ สี่ ตำบลปลวกแดง จังหวัดระยอง เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่ประสานงาน มีหน้าที่คัดเลือกสรรหาพนักงานเข้าทำงาน ควบคุมดูแลพนักงาน ทำเงินเดือน ใช้โปรแกรม Excel ได้ ติดต่อประสานงานกับทางบริษัทลูกค้า ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากทางบริษัท คุณสมบัตินะคะ วุฒิปริญญาตรี เคยมีประสบการณ์ทำงานซับคอนแทค ใช้โปรแกรม Microsoft Excel และ PowerPoint ได้ ถ้ามีใบขับขี่พร้อมรถยนต์ของตัวเองจะพิจารณาเป็นพิเศษ รับพิจารณาเฉพาะคนที่มีประสบการณ์เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงาน สอง ปีขึ้นไปนะคะ รายได้และสวัสดิการนะคะ มีโบนัส มีปรับเงินเดือนประจำปี ท่องเที่ยวประจำปีทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีเบี้ยขยัน มีค่าเดินทาง ผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะ ก็คือ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือน หากใครสนใจส่งเรซูเม่มาที่อีเมล เอช อาร์ เอ็ม แอท จ็อบพาสปอร์ต ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม หก ติดต่อคุณการนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเพื่อรับข่าวสารงานดีๆ ที่แอดจะนำมาอัปเดตให้ชมกันในโอกาสต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ